ทำเองเพื่อบรรจุใต้ฐานพระบูชาครับ
อ๋อสีผึ้งกวนเอง
ครับหลวงปู่ท่านทำพิธีเองแล้วก็เพื่อบรรจุใต้ฐานพระบูชาก็จะมีเกศาจีวร
นะ มีเกศามีจีวรแล้วเม็ดอะไรฮะ
รูปประคำเส้นแรกที่หลวงปู่ท่านอาราธนา ใส่คอเพื่อ ปลุกเสกเป็นเส้นแรกของท่านเลย
อ๋ออันนี้จะอุดใต้ฐาน
ครับใช่ครับ
ทุกองค์เลย
ครับใช่ครับ
นะ ขนาด9นิ้วสร้างกี่องค์ฮะ
19 องค์ครับ
9นิ้ว19องค์แล้วก็
แล้วก็ 5 นิ้ว59 องค์
59องค์
ครับ
วันนี้เรามีพิธี
ครับ
บวงสรวง
ครับ
แล้วก็
พิธีเทหล่อน้ำเลิก
หล่อน้ำเลิก
ครับผม
นะบวงสรวงแล้วก็หล่อน้ำเลิก
ครับ ครับ
วันนี้มี ใครเป็นเจ้าพิธีฮะ
ก็ ทางฝ่ายสงฆ์เนี่ยก็ได้ความเมตตาจากหลวงปู่อุทัยแล้วก็หลวงพ่อประสิทธิ์
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งท่านทั้งสองเนี่ยเป็น ศิษย์พี่ศิษย์น้อง สายหลวงปู่นองก็คือสายหลวงพ่อเดิม
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ เจ้าพิธีบวงสรวงเนี่ยได้ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ
ครับ
มาทำพิธีบวงสรวงครับ
ฮะฮะ ส่วนมวลสารตรงนี้นะเราก็จะมีแผ่นจารแผ่นยันของพระเกจิอาจารย์ต่างๆ
ครับ
นะครับมีอันนี้เป็นช่อ
ครับ ครับ
นะ
ช่อหลวงปู่ดมทรัพย์แล้วก็
หลวงปู่ดมทรัพย์
ครับแล้วก็นี่หลวงพ่อเหิน
นะฮะ
ครับแล้วก็หลวงปู่ทวด
ปู่ทวด
ครับ
แล้วก็มีเหรียญ
อาจารย์
นะเหรียญคณาจารย์อันนี้
อันนี้ แผ่นเป็นชนวนล้นเบ้าจากพิธีหล่อพิธีต่าง
อ๋อชนวนล้นเบ้า
ๆครับ
นะ
ก็จะมีในนั้นก็จะมีชนวนล้นเบ้าของ
เขาเรียก
หลวงปู่หมุนด้วย ครับแล้วก็
ที่เขานิยมเรียกว่าทองล้นอะไรพวกนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ฮะชนวนล้นเบ้าแล้วนี่ก็เป็นขัน
ขันบาทน้ำมนต์หลวงพ่อเดิม
บาทน้ำมนต์หลวงพ่อเดิมแล้วก็นะเหรียญวัตถุมงคลต่างๆ
ครับ ครับ
นะมีช่อนะที่เป็นช่อวัตถุมงคลรุ่นที่ผ่านพิธีมาแล้วหลายวาระอันนี้หม้อใส่อะไรฮะ
สีผึ้งครับ
สีผึ้งนี่ฮะสีผึ้ง นะสีผึ้งนะครับ นะ นะฮะเดี๋ยวก็จะมี นะมีพิธีบวงสรวง โดยมี หลวงปู่อุทัย เป็นประธานในพิธีนะครับ
มังคระเตเชนะสัพพะโสกีภวตุเมอะสังวิสุโลกุสะอุภะสัตถุโนพุทโธภควาติ นะอิโลกังอิติทิพุทธนิมิตัง นะอิโรกังอิติทิติทิธัมมนิมิตังนะอิโรกังอิติทิสังฆนิมิตัง สาธุพุทโธอรหังพุทธังรักษามนุษย์ทั้งหลายคิดร้ายตัวข้า อนัตตาศูนย์เปล่าธัมโมรังธัมมังรักษา สัตว์ และอมนุษย์ทั้งหลายคิดร้ายตัวข้าตาศูนย์เปล่าสังโฆรังสังฆังรักษาพูดผี วิญญาณทั้งหลายคิดร้ายตัวข้าอนัตตาศูนย์เปล่า รอรอลังลังขีดไส้ใส่อังสู่นิพพานรวย รวยด้วยนะโมพุทธายะยะคาพุทโมนะ ญาณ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 มนุษย์กูเป็นลูกพระพุทธมึงเป็นลูกพระธรรมญาณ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  สิริโภคานมาสโยมหาราโภภวันตุเม อัตราสอบนึกสาวิงทรงระจังงังนโมพุทเทเยเยเยโมโนโทมะอะอุนะรบ เมื่อกรบอุริวิวิอิสรวาสมารังเปรียปรำประองค์คงเฮ้ยปลายช่วยกิยมอะสรอเตียงปรำปลายตึกลังพุทโธโตโทอุอายุโกสรานปริปริปึงปึง ยูกอสแนนเอตรัมบริโยอมดาตรันเตียงเอตรัมบริโย สัพเพเตโยวิวันต่อยสามน้อยต่อยเคียมเลเตียสาวสัพพะเตโยวิวันต่อยสามน้อยต่อยเคียมเลเตียสาวสัพเพเตโยวิวันต่อยสามน้อยต่อยเคียมเลเตียสาวลือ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 เนเนเตเท
ครับนะหลวงนะฤาษีเนนนะครับนะท่านได้จานาคลายันนะบริกรรมคาถาแผ่นจานนะครับนะเดี๋ยวจะเอาไปเทหล่อหลอม นะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่อุทัยสัญญโตนะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังลพบุรี
นอบน้อมด้วยจิตตานุภาพ นอบน้อมด้วยพลัง บุญญฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์และเทวฤทธิ์ จิตสมาธิอานุภาพแห่งครู จะได้นอบน้อมเพื่อทำพิธีกรรม อันศักดิ์สิทธิ์ให้ก่อเกิดขึ้นในพิธีการ จะได้ขออัญเชิญญาติโยม อาคันตุกะทั้งหลาย ที่ ได้เดินทางมา เพียบพร้อมกันในวันนี้ ถือว่าเป็นมหามงคล ได้ฤกษ์งามและยามดี เป็นวันชัยมารสี จะได้ประกอบกิจพิธีการ จะได้นอบน้อมประกอบทำพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ คณะท่านเจ้าภาพจุดธูปจุดเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวานพประเคราะห์ จุดธูป16 ดอกและจุดเทียนบูชานพประเคราะห์ด้านหน้าได้เลยจ้ะ สะ นะ มา มิ เอาจุดธูปหนึ่งกำมือลูก จุดธูปหนึ่งกำมือแล้วปักไปที่เครื่องเส้น ทั้งหมด ถวายบัตรพลีบูชา จะได้นอบน้อมเพื่อทำการถวายเครื่องเส้นบูชาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บัตรพลีบูชา ทวยเทพพรหมเทวาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ครับนะ อาจารย์ฤาษีเณรนะครับได้
ที่จะได้นอบน้อมทูลเชิญอาราธนา
ประกอบพิธี
ให้เสด็จลงมา
บวงสรวงนะครับ
สโมสรประชุมช่วยอำนวยพระพรชัยในพิธีการ สาธุ อุกาสะอุกา สะ นะทำการเททองนะหล่อนะรูปเหมือนของตัวท่านเองนะ ให้เป็นมหามงคลหล่อชนวนมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะในพิธีกรรมวิธีการในวันนี้นะก็ ถือว่าได้ฤกษ์งามยามดี เชิญเทพเชิญเทวดา ทุกพระองค์ เสด็จลงมารับรู้นะอำนวยอวยพร นะทุกสิ่งทุกอย่าง ถือว่าเป็นดิถี นะแล้ว สำเร็จทุก